นะครับกูรูเอมี่ Channel นะครับในช่วง How to ดวงดี by กูรูเอมี่นะครับ วันนี้นะครับ How to ดวงดี by กูรูเอมี่ก็จะมาทุกท่านมาทำพิธีฝากดวงชะตานะครับ ฝากดวงชะตาที่มูลนิธิโพงหวนตึงนะครับ มูลนิธินี้เป็นมูลนิธิเก่าแก่นะครับ แล้วก็เป็นพระประธานเนี่ยอยู่ตั้งแต่ปลายสมัยรัชกาลที่สี่นะครับ เก่าแก่มาก เก่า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 มาก เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องความเก่ามีความศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องบังเกิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรามาฝากดวงชะตาที่นี่ ที่นี่เนี่ยเขายังคงความโบราณนะเขาก็จะมีคำอธิษฐานเขียนว่าข้าพเจ้าชื่อนี้ปีนี้ ขออะไรอย่างเงี้ยจากเทพเจ้านะครับปรารถนาสิ่งใดก็เขียนแล้วก็เซ็นชื่อนะคะ เราก็อยากจะบอกว่าขอสิ่งของเหล่านี้เนี่ยมันเป็นทั้งรูปธรรมแล้วก็นามธรรม ถ้าเราทำด้วยความตั้งใจเนี่ยอาจารย์เอมี่เชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มักจะเล็งเห็นผล แล้วก็พอที่นี่เนี่ยพอทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีเชือกด้ายแดงเนี่ยมัดนะคะมัดแล้วก็ผูก พอเราผูกเสร็จ เขาก็จะทำเป็นธรรมเนียมโบราณ เขาก็จะเอาไปวาง เอ่อแขวนไว้ที่หน้าองค์เทพเจ้า องค์ที่เรานับถือนะฮะ เราถ้าเป็นคนจีนโบราณเขาก็จะดูว่าปีนี้เราถูกกับดวงองค์ไหน บางคนถูกกับเจ้าพ่อกวนอู บางคนถูกกับเจ้าแม่กวนอิม บางคนถูกกับเจ้าแม่ทับทิม บางคนถูกกับเจ้าพ่อเสืออะไรประมาณนี้เขาก็จะเอาไปห้อยอยู่ข้างหน้าฝากดวงหนึ่งปีนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยทำจริงนะคะ แล้วที่นี่เนี่ยมีสวดมนต์ทุกวันจิวอีกจับโง่นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่ามีเลี้ยงอาหารเจนะคะ กับผู้ที่ได้มาปฏิบัติธรรมด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณมาทำบุญที่มูลนิธิโพงหวนตึงเนี่ยอยู่ใกล้องค์พระปฐมเจดีย์เองเยื้องๆซอยเข้ามาเนี่ย ขอบอกนะ ของดีเลิศ perfect อยู่ใกล้เรา แล้วสามารถทำให้คุณดวงดีได้ ปีนี้ปีที่ชงหนักที่สุดก็คือปีวัวนะคะ ปีวัว ปีที่ชงเรื่องการงานแล้วก็เรื่องชื่อเสียงมากที่สุดก็คือปีมะโรงเนาะ แล้วก็ปีที่แบบว่าเกี่ยวกับเรื่องปัญหาเรื่องสุขภาพคือปีจอ ปีจอมีเกี่ยวกับเรื่องหาเรื่องสุขภาพ ส่วนปีมะเสงจะเป็นเหมือนชงร่วมอ่ะ งงแงงแงงกรองกองแกงนิดนิดหน่อยหน่อยน่ะ เรื่องการเงินมั่งนู่นนี่นั่นนู่น เอาเป็นว่าปีชงไม่ชงอ่ะทำเถอะ ฉันปีมาฉันยังทำเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย How to ดวงดี by กูรูมี่อยากจะบอกว่า ดวงดีได้ด้วยการฝากดวงแก้ปีชงกับหน้าเทพเจ้า และขอให้คุณมีโชคมีลาภกับองค์เทพเจ้าที่คุณได้ฝากดวง อาจารย์มี่เชื่อว่าคุณจะโชคดีมีลาภแน่นอนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ติดตาม Subscribe นะครับ ในช่องของกูรูเอมมี่ Channel นะครับ หรือใน Facebook นะครับ พิมพ์คำว่าเอมมี่เทพนิมิตนะครับ โหระเวสศรีธนนชัย หรือ I ทับ I T H A B B นะครับ T O N G N U E A S U K สุขนะครับ ก็จะสามารถติดตามกูรูเอมมี่ได้นะครับ เรื่องเที่ยวเรื่องกินนะครับ เรื่องการไหว้สายมูต่างๆนะครับ มีครบจบที่เราครับ